ขอบคุณครับ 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ล่วงหน้าหนึ่งวันเนาะวันนี้
เออล่วงหน้าหนึ่งวันนะบอส
ฮะ ใช่ครับ
อ่ะ เป็นไงบ้างคะ
ครับผม
งาน
ครับสำหรับ
ใกล้จะเริ่มแล้ว
ใช่ก็ตื่นเต้นมากครับ ผมก็จริงๆ Dream Warrior Concert Presented by Goshot เนี่ยก็ มันเป็นคอนเสิร์ตที่ผม ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆเนาะตอนที่ทำตอนที่คิดคอนเซปต์งาน Dream Warrior เนี่ยก็ใช้เวลามากกว่า มากกว่า สอง เดือนอีก อ่ะคือผมคิดมาตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าอยากจะทำแบบ คือเราอยากทำคอนเสิร์ตที่มันสามารถ inspiration แบบว่า พวกแรงบันดาลใจต่างๆ ให้กับคนที่มาดูได้ แล้วก็ถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่มัน
แต่เรียกว่าจัดใหญ่มากกันเลย
ถือว่าใหญ่ครับผม ใหญ่มากๆ อยากให้ดูในโชว์มากๆ เพราะว่า แบบ เล่นใหญ่จริงๆฮะ ใช่ มีทั้งหลายโชว์มากๆ อยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆ แล้วก็เต็มที่มาก ซ้อมหนักทุกวันเลย
มันลงมือลงแรงเองทุกอย่างเลยสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้บอส
ใช่ครับ ทั้งลงแรงแล้วก็ลงไปดู process ต่างๆ ด้วยตัวเองทุก process เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโชว์ตั้งแต่ stage ละ stage โชว์ดีไซน์อะไรเงี้ยเราก็มีการคุยมีการปรับให้มันแบบว่าดูแบบทำยังไงให้โชว์ดูแบบไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบแปลกใหม่สำหรับคนที่มาดูด้วยอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบทำอะไรที่มันใหม่ๆด้วย
มันเป็น Dream Warrior
ใช่ครับ Dream Warrior
มันสงครามความฝันเหรอ
เป็น เป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งดีกว่าที่ไล่ล่าตามความฝันอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนแบบว่าคือ คนเรา ทุกคนย่อมมีความฝันนะครับ แต่ว่า ในระหว่างทางที่กว่าจะไปถึงฝันจะเป็นยังไงของแต่คนก็ไม่เหมือนกัน วันนี้ทุกคนจะได้เห็นว่า Dream Warrior ของผมเนี่ยเป็นยังไงอ่าใช่ฮะ
มันมันจะมีกี่ part บอส
พูดได้ไหมก็จะมีทั้งหมด
พูดได้
โอ้ ตั้งแต่ part เนี่ยจุดเริ่มต้นของผมกับเสียงดนตรีเลยครับผมแล้วก็มาเรื่อยๆว่าใน part ชีวิตเราเนี่ยได้มีแบบสิ่งอะไรที่มันแบบว่าทำให้เราเนี่ย ได้แบบไม่เป็นตัวเองบ้างไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่มันจะมีแบบว่า จุดเริ่มต้นที่รู้จักกับดนตรี พอเสร็จมาปุ๊บเจอสิ่งยั่วยุต่างๆ สิ่งแรงจูงใจอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มาดูโชว์ว่าแบบจริง ๆ โชว์นี้มันไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวมี guest ด้วยที่ทำให้โชว์นี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนั่นเลยอยากให้ทุกคนได้ดูกัน
มันชีวิตของบอสนี่ มี passion เรื่องดนตรีมาตลอดเลยนะตั้งแต่
ใช่ครับใช่ครับมี passion เรื่องดนตรีมากแล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบโอ้เมื่อวาน run through สะใจมากครับ จริงๆ ใช่
line up เพลงยังไงฮะมาทั้งหมดกี่เพลงคร่าว
ถ้าคร่าวๆก็ ยี่สิบ เพลงฮะประมาณมีทั้ง ไทย จีนอังกฤษ อันนี้ก็คือ spoil แล้วเนาะไหนๆก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับสตรีมมิ่งยังสามารถอ่า
อ่าเข้ามาซื้อได้
<laughs> ยังสามารถเข้าไปซื้อได้อยู่นะครับที่เป็นป๊อปนะฮะผมใช่ มี benefit ให้ลุ้นกันด้วย มีลุ้น video call ด้วยนะครับ ก็เต็มที่จริงๆ ขนาดผมยังเปลี่ยนสีเลย รอบนี้ผมไม่เคยเปลี่ยนสีผมเลยตลอดเข้าวงการมาตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว
มันมีเพลงที่อยากร้องและอยากโชว์
มีเพลงที่อยากร้องอยากโชว์ แล้วก็นำกลับมาร้องใหม่ เพื่อที่จะเล่าเรื่องราวในระหว่างทางก่อนที่จะเข้าวงการมาด้วย ใช่
มีเพลงพิเศษไหมคะเพลงพิเศษที่แบบเราตั้งใจสำหรับครั้งนี้โดยเฉพาะวันนี้โดยเฉพาะ
มันพิเศษทุกเพลงนะ
อ่า
ใช่ มันพิเศษทุกเพลงเลย
ถ้าเพลงพิเศษแล้วแล้วมีคนพิเศษไหมคะ
อ่า ไม่ไม่มีได้ไหม ไม่บอกได้ไหม
เออไม่บอกก็พอจะเดาได้เนาะ
อุบไว้ก่อน เดาไม่ได้ด้วย
จริงเหรอ
ใช่ มันจะมีทั้งที่เดาได้และเดาไม่ได้ด้วยฮะอ้าวพิเศษจริงๆพิเศษจริงๆฮะ มีหลาย
แสดงว่ามี guest guest รับเชิญเยอะ
ก็ ค่อนข้างเยอะครับผม เพราะว่ามีทาง บี จี วาย โอ จากฟิลิปปินส์บอยแบนด์จากฟิลิปปินส์มามาร่วมแจมด้วยในในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับผมแต่ว่าจะมาอยู่ใน part ไหนก็รอชมในคอนเสิร์ต
อุ้ยอันนี้จีบเข้ามายังไงคะเนี่ย
จริงๆ เราเคยไปผมเคยไปทำงานที่ฟิลิปปินส์เนาะมีโอกาสได้ไปเหมือนเป็นเล่นอ่าคอนเสิร์ตที่นู่นเหมือนกันอะไรเงี้ยไปร้องเพลงแล้วก็เหมือนเราได้ไปแบบมี interview สัมภาษณ์กันเล็กๆ น้อยๆครับกับกับวงนี้ตอนนั้นเนาะแบบแบบไปไป sharing กันอะไรเงี้ยก็พอทำความรู้จักกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นเป็นคนที่น่ารักกันทั้งกลุ่มเลยอะไรเงี้ยแล้วเต้นเก่งร้องเก่งอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราเห็นโอกาสว่าถ้าเราจะเอามาแทนใน part part หนึ่งในในคอนเสิร์ตเนี้ยมันก็มันก็สมควรที่จะเป็นเขา
ก็เลยจีบเขามาเลย
จีบเลยครับบอกอยู่ว่างไหม <laughs> ใช่จีบเลย
Say yes ไวไหมคะเขา say yes ไวไหม
Say yes ไวไหมหน่อยจริง ๆ ก็โอ้โห อยากบอกว่าก็ ถ้าคิวได้คิว match ก็ say yes กันเลย
เพลงนี้สิบกว่าเพลง guest กี่คนคะ
Guest กี่คนบอกได้ไหม guest ไม่ได้ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์นะ Guest มีมากกว่า ห้า คน
เออ
เพราะว่า อ่า บี เจ โอ มีแล้ว ห้า คนฮะ ผมเป็นสมาชิกคนที่หก
costume กี่ชุดดีกว่าถ้าอย่างนั้น
costume เปลี่ยนชุดไม่ทันโชว์เยอะมาก
เออนั่นน่ะสิ
ใช่ครับ โอเคครับผม
วันเกิดปีนี้ยังไงฮะ
ตื่นเต้น วันเกิดปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่รู้สึกว่าได้มีการเดินทางได้มีการเติบโตที่โตขึ้นครับ เป็นหนุ่มขึ้นแล้วนะครับคุณแม่ มามีครับผมโตเป็นหนุ่มแล้วนะ
เออ
ใช่
เป็นไงคำอวยพรจากมัมหมีทั้งหลายเป็นไงบ้างบอส
ได้ครับอะไรนะฮะ
คำอวยพรจากแฟนคลับเป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็จริงๆผมผมอยากจะบอกว่าอยากขอบคุณทุกคนครับผมทั้งของขวัญแล้วก็อ่าสิ่งที่ทุกคนทำให้มันแบบมันมัน
สำหรับวันเกิดปีนี้
fulfill ผมมากๆเลย แล้วก็จริงๆ ตอนนี้รู้สึกว่า ไม่เราไม่ได้ดูโซเชียลเลยเพราะว่าเราโฟกัสกับ
งานคอนเสิร์ต
การงานคอนเสิร์ตมากๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวหลังจากคอนเสิร์ตจบน่าจะได้ recheck อะไรต่างๆอะไรเงี้ย
แต่ว่าออกไปเดินดูแล้วใช่ไหมคะแฟนๆจัดกันแบบ
อ๋อเดี๋ยวอาจจะออกไปหลังจากนี้ครับ
อ๋อก็เรียกว่าแบบว่าแฟนๆจัดเต็มกันมากเลย
ใช่ นี่ยังไม่เห็นเลยอ่ะเมื่อกี้ก็นั่งทำอยู่ในปิด
พูดให้อยากออกพูดให้อยากออก
โอ้ยอยากออกไปแล้ว <laughs> ไปดูเป็นแฟนเต็มเลยอยู่ข้างหน้าเต็มเลยฮะ
ปีนี้ตั้งใจอยากทำอะไรพิเศษตัวเองบ้างครับเพราะนอกจากคอนเสิร์ตครั้งนี้อันนี้ละ
ปีนี้เหรอปีนี้ก็ จริงๆมีของขวัญให้ตัวเองครับปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นการเติบโตได้ ได้ ซื้อบ้านแล้ว
อ่า
ตอนนี้ใช่
ด้วย
ขอบคุณนะคร
ด้วยครับบอสั
บแล้วก็อ่าจริงๆปีนี้ก็ plan ไว้ว่าถ้ามีโอกาสมีซีรีส์สักเรื่องหนึ่งก็น่าจะน่าจะ happy ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็น goal แล้วกัน
วันนั้น วันนั้นซื้อรถของเราซื้อบ้าน ก็เลย
ครับผม
ยังไงเอ่ย
มีบ้าน
ก็
ซื้อรถของเราคือซื้อบ้าน
กับรถ
ใช่ อ๋อจริงๆอ่ะแบบว่าจริงๆความฝันผมก็อีกความฝันหนึ่งก็คืออยากอยากมีบ้านเพื่อให้แบบเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนเช่าอยู่แยกกันอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากนี้ก็คงจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันละ
อ๋อ
ใช่
เป็นในเป็นบ้านในฝันเลยไหมคะ
ก็เป็นหลังใหญ่พอที่จะอยู่ด้วยกันได้ครับผมใช่
อันนี้ก็ย้ายเข้าไปอยู่แล้วหรือว่า
อ๋อยังครับกำลังตกแต่งอยู่แต่ผมไม่มีเวลาเข้าไปดูเลยก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดต
ตกแต่ง
ใช้ใช้งบเท่าไหร่ครับบอส
คุณไม่ไม่เยอะครับไม่เยอะเลยใช่เอาแบบสบายๆใช่ครับ
มันมีสัดส่วนไหนที่แบบเอ้ยต้องอันเนี้ยจะต้องเป็นส่วนของพื้นที่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
มีผมมีผมแบบว่าคือเวลาเราทำงานเนี่ยเนี่ยเวลาเราเจอคนเยอะๆกลับไปเราก็ต้องมีที่ที่ให้เราแบบว่า
เออใช่
เออฉันกลับมาแล้วนะอะไรเงี้ยแบบ เป็นตัวเองได้แบบว่าสบายเต็มที่เลยใช่
ที่กำลังคิดว่าบอสจะทำห้องอัดห้องซ้อมดนตรีที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นห้องใช่เป็น feel เป็น feel ประมาณนั้นครับมีทั้งมีทั้งไว้อัดเพลงแล้วก็ไว้พักผ่อนอะไรเงี้ยไว้เล่นเกมก็มีใช่แต่ไม่รู้ว่าจะมีเวลาได้ใช้หรือเปล่าใช่ฮะ
แต่ว่าแสดงว่าเออปีนี้มีงานซีรีส์ที่คิดคาดว่าจะมี
อ่าใช่ครับผมสิ้นปีนี้ก็จะมีซีรีส์เรื่องอ่า Survivor Survivor ครับผม
Survivor กับกับค่ายดูมันดี
จากค่ายดูมันดีก็ได้มีโอกาสไป collab ปีนี้ก็ได้ดูแล้วจริงๆปิดกล้องไปนานแล้วนะแต่ว่าใกล้จะได้ดูแล้วครับก็รอติดตามนะอยากจะบอกว่า สนุกแน่นอนครับ
จะบอกว่าเราเป็น
ผมบอกไม่ได้
<laughs> ทำไมทุกคนมีสติ
ถ้าผมบอกว่าผมเป็น
เออ
พี่จะเชื่อผมปะ
เชื่อไม่เชื่อบอสอยู่แล้ว
เชื่อ
พี่จะเชื่อผมปะล่ะ
เออเชื่อพี่เชื่อบอสพี่พูดบอสด้วยพี่เชื่อหมด
โอ้ยพี่อย่าเชื่อผมเลย <laughs> จริงๆเรื่องนี้คือเราค่อนข้างซีเรียสเหมือนกันไม่อยากให้ไม่อยากให้มีใครแบบรู้เรื่องราวก่อนเลยเพราะอยากให้ทุกคนลุ้นไปพร้อมๆกันฮะ
อ่า
ใช่
แต่สำหรับงานเพลงละบอสสำหรับปีนี้
สำหรับงานเพลงก็จริงๆในคอนครั้งเนี้ยครับได้เอาเพลงเก่ามา arrange ใหม่ด้วยและคิดว่าหลังจากคอนเนี้ยก็จะมีเพลงใหม่ปล่อยออกมาที่ได้ฟังในคอนด้วย
อ่า
ใช่
วันนี้เห็นมีคุณพ่อคุณแม่มา
มา
ใช่คุณพ่อคุณแม่มาด้วยอยู่ด้านหลังใช่ครับมาเชียร์มาเป็นกำลังใจให้แต่ผมตื่นเต้นมากเลยตอนนี้
เขาเรียกว่าคุณพ่อคุณแม่น่ารักมากเลยมาแบบถึงที่เลยด้วย
โอ้ยใช่ครับตามไปถึงที่เลยครับ
เราจะเขินไหมอ่ะถ้าเกิดว่าแบบท่านนั่งดูอยู่
อ๋อ ไม่เขินครับผม <laughs> ไม่เขินนะว่าก็ อยากจะบอกว่าไงคือตอนอยู่บนเวทีเราน่าจะแบบ มองใครไม่เห็นเลยเพราะว่าข้างล่างน่าจะมืดหมดอะไรอย่างงี้ใช่
เรียกว่าวันนี้ก็มีแต่รวมพลคนที่แบบรักบอสทั้งนั้นเลยเนาะมาที่นี่
ใช่ครับ
อ่ะฝากถึงทุกคนหน่อยดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปดูคอนเสิร์ตของบอสแล้ว
ใช่ครับก็ผมก็ <laughs> เหนื่อยเลย ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Dream Warrior Concert Presented by Go Shop นะครับผมก็ คือคอนนี้ผมเต็มที่มากจริงๆนะครับ ก็สามารถไปสตรีมมิ่งได้เนาะที่ Event Pop นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ แล้วก็ฝากผลงานต่างๆด้วยนะครับผม ไอ จี boss dot ckm นะครับ แล้วก็ Twitter TikTok Boss BOSSCKM เหมือนกันครับผมใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ